คลิปที่แล้วคันนี้ผมขาย สามแสนแปดหมื่น แต่ตอนนี้มันคงถูกไม่พอ เดี๋ยวผมลดราคาลงไปอีก เอาให้ถูกที่สุดในตลาด ถูกจนทุกคนตกใจไปเลย กับคันนี้เลยนะครับ Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า G ปี สองพันสิบหก Sienta เนี่ยเป็นรถเล็กที่อเนกประสงค์มากเลย เพราะว่าเป็นรถขนาด เจ็ด ที่นั่งนะครับ คันนี้ได้ประตูสไลด์มา สอง ข้างเลยนะครับ เป็นแบบอัตโนมัติ หนึ่ง ข้าง ถือเป็นรถอเนกประสงค์จริง แล้วก็ด้านท้ายของเขาเนี่ยก็เปิดแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นในวันที่เราอยากจะเก็บของเยอะเราสามารถจะพับเบาะสองตัวนี้ลงไปได้นะครับ และราคารถต่ำมาขนาดนี้ถ้าใครกลัวว่ารถเนี้ยเคยเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่าที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ของเรานะครับมีการรับประกันนะครับหากพบภายหลังว่ารถคันนี้ชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำกอใหม่หรือว่าตัดต่อเนี่ยเรายินดีซื้อคืนแต่จำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้พอลดไปแล้วยอดผ่อนเหลือแค่ ห้าพัน บาทแต่สิ่งที่ได้ดูดิประตูสไลด์ไฟฟ้าผมว่ามันโคตรไฮโซเลยนะแล้วเนี่ยเป็นรถแบบเจ็ดที่นั่งนะครับเราสามารถนั่งเจ็ดคนได้โอเคมันอาจจะเล็กนิดนึงแต่ผมว่านั่งจริงอ่ะถือว่านั่งได้เพราะนั้นวันเสาร์อาทิตย์ที่เราไปครอบครัวใหญ่คันนี้ก็จุได้หรือในวันที่เราต้องการบรรทุกเบาะตัวนี้ก็สามารถพับได้ด้วยเราสามารถพับเบาะทั้งสองแถวได้ทำให้เราใส่ของได้เยอะด้วยราคาผมลดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวฟังท้ายคลิปผมยังงงว่าถ้ามันยังขายไม่ได้อีกอ่ะเพราะอะไรอ่ะคอมเมนต์บอกผมหน่อยดิราคาถูกสุดเลยตลาดแตกเลยนะครับคันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน บาทสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจมส์อ๊อกเล็ตออโต้